สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ staff marshal รวมเพื่อนนะคะ น้องเดียค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ กุมภาพันธ์นะคะ เราทีมงาน staff รวมเพื่อนนะคะ อยุธยานะคะ วันนี้เราได้ รวมทีมนะคะอ่า staff marshal รวมเพื่อนนะคะ รวมทีมกันนะคะ เพื่อที่จะมาทดสอบเส้นทางค่ะ เตรียมต้อนรับนักปั่นนะคะ เตรียมต้อนรับนักปั่นที่จะมาในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะ เอ่อเราก็มีการเตรียมมีการให้งานนะคะ ก่อนมาพอมาถึงที่สถานที่นะคะ เราก็ทานข้าวกันดื่มกาแฟนะคะ และตอนนี้ท่านประธานก็จะอยู่ใน อ่าในช่วงเวลาที่ มอบหมายงานนะคะ แล้วก็ จะไปดูสถานที่กันค่ะ เราเราก็ วันนี้ทุกท่านสตาฟมาก็มารับงานนะคะ
แข่งกันเหนื่อย
งานนี้งานบุญนะคะ เป็นงานบุญ อันนี้พี่ทิพรัตน์นะคะ พี่ทิพรัตน์ค่ะ
เป็น
ประธานสโมสรโรตารี่นะคะ
อ่า
ที่เราจะจัดงานวันนี้ก็เพื่อที่จะรวบรวมเงินนะคะ ไปสมทบทุนกับสโมสรให้ให้มอบให้แก่สโมสรโรตารี่นะคะ เพื่อที่จะนำไปซื้อรถ ambulance นะคะสำหรับโรงพยาบาลสงฆ์นะคะ ที่อยุธยาเนี่ยค่ะ
พี่พี่ทีปรัตน์เขาเป็นนำธงหน้าด้วย
แล้ว พี่ทิพรัตน์เขาเป็น ค่ะเขาทำหน้าที่นำขบวนนะคะ คนนี้นำขบวนนะคะ พี่ทิพรัตน์ค่ะนำตลอดขบวนค่ะ ทั้งไปและกลับนะคะ ต่อมาสวัสดีค่ะ พี่สุชาตินะคะอันนี้สตาฟสุชาตินะคะ พี่สุชาติก็เป็น
หัวลาก
หัวลากค่ะ สุดหล่อนะคะหล่อที่สุดนะคะของทีมนะคะ พี่สุชาติเป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านได้มาเป็นจิตอาสานะคะ มาร่วมเป็นสตาฟกับ
เห็นพี่ก็ตั้งขบวนต้องตามเขาเลย
ชาวอยุธยา ใช่ค่ะ <laughs> ถ้าพี่เขาตั้งขบวนเมื่อไหร่ต้องดูนะคะ ถ้าท่านมาปั่นต้องดูคนนี้ไว้นะคะ ท่านจะไปไหน
อืมแล้วคนนี้ล่ะนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้องหนูอ่ะน้องหนูเนี่ยน้องหนู
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้สตาฟรังสรรค์นะคะสตาฟประยงนะคะ เอ่อ อันนี้คุมแถวนะคะ คุมตลอด
กลุ่มขบวน
เขาจะรับหน้าที่คุมขบวนนะคะ จัดแถวคุมขบวนบล็อกเส้นทางนะคะ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้พี่ประยงนะคะ เป็นลายแถวค่ะ จัดแถวระเบียบแถวนะคะ เหมือนหนูเหมือนน้องเดีย น้องเดียก็เป็นลายแถวนะคะ วันนี้หน้าที่
คนทำมั่วไปคนนี้แหละ
ดูแลแถวนะคะ ดูแลนักปั่นขัดข้องหรือไม่ขัดข้อง ดูแลความเรียบร้อยนะคะ ปั่นให้เป็นขบวนเป็นสองแถวนะคะ เราไม่ทิ้งกันนะคะ งานนี้ เอ่อแล้วก็ ถัดมาก็เป็น สวัสดีค่ะ สตาฟอ่านนะคะ สตาฟมี่นะคะ แล้วก็สตาฟพี่เฉลิมเกียรตินะคะ
เต้นหัวลาก
อันนี้พี่เฉลิมเกียรติเป็นหัวลากนะคะ เหมือนกันคู่กับพี่
พี่สุชาติ
สุชาติค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ในงานนี้ต้องมองเขาไว้ค่ะเขาเป็นช่างภาพค่ะ ช่างภาพประจำตากล้องทีมงานของ
ตากล้อง จำให้จำหน้าพี่เอาไว้
รวมเพื่อนนะคะ จำเอ่อ ต้องดูหนูด้วยนะต้องถ่าย
เรียกเรียกเรียกบริการได้
ค่ะ
เรียกพี่มี่ก็ชื่อพี่มี่พี่มี่พี่มี่
ค่ะค่ะค่ะอ่าค่ะ ให้นักปั่นทุกท่านนะคะ คอยมองเอาไว้เรียกบริเรียกใช้บริการได้เลยนะคะ
เปิดหน้าหน่อยพี่เปิดหน้านิดนึงแต่จำไม่ได้เปิดหน้านิดนึง เออ
รอที่สุดค่ะอ่าสไตล์เดียวกับน้องเดียนะคะ
รูปละยี่สิบครับ
อันนี้ อันนี้ staff อ่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าพี่พี่อ่านเปิดหน้านิดนึงเปิดหน้านึง
ก็เป็นหัวลาก หัวลากมือที่สามนะคะ หัวลากหัวลากสำรองนะคะ
เออ อืม
อ่า หัวลากเรามีสองสองทีมค่ะ ถ้าทีมหนึ่งอยู่ด้านหน้าทีมสองก็คุมท้ายขบวนนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าทีมหนึ่ง ยังไงก็เปลี่ยนเอาทีมสองขึ้นหน้าค่ะ คุมตลอดเส้นทางนะคะ
อืม
อันนี้น้องเดียก็มาแนะนำ staff ทุกท่านนะคะ เพื่อให้นักปั่นทุกท่านมาปั่น ท่านสามารถเรียกใช้บริการทุกท่านได้เลยนะคะ ถ้ามาก็ทักเลยน้องเดีย เอานู่นเอานี่นะคะ ถ้าเป็นอะไรก็เรียกน้องเดียได้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมพร้อมพร้อมกับท่านประธานนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ปั่นปลอดภัยนะคะ อยุธยามีดีมากมายค่ะ
เป็นไงครับหนักไหมครับ
หนักสิครับ
อ่ะเออเป็นไงครับ
หลายเที่ยวแล้วหนักครับ
<laughs> เป็นไงครับ
เชิญค่ะ
เหมือนกันครับหนัก
เป็นไงครับ
staff marshal รวมเพื่อนนะคะ
สบายสบาย
เอ้ยต้องอย่างนี้เนี่ย
ทีมงาน
สบายครับ
เออนี่ต้องอย่างนี้โอ้โหนี่นี่คนนี้เนี่ยนี่
ของ ประธานทั่วประเทศนะคะ
มือเดียวด้วยนี่โอ้สุดยอดอ่าที่พี่เทียมรัฐนี่โอเค
เร็วมาด้วงมาปั่นเร็วๆนักปั่นมาไวๆ